สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ พี่อ้อยได้รับพัสดุเนาะ มาดูกันนะคะว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่อ้อยบอกว่าจะบอกหลายๆคนไปเนาะว่า ถ้าใครจะส่งอะไรให้พี่อ้อยช่วงนี้อย่าเพิ่งส่งนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์เคอรี่ แฟกหรืออะไรนะคะเขาจะไม่ค่อยรับส่งอะไรที่เป็นผลไม้นะคะ แต่บังเอิญนะคะ เจ้าเนี้ย พี่คนนี้นะคะเขาส่งที่เคอรี่ให้นะคะ มาดูกันว่าข้างในคืออะไร พี่อ้อยอ่ะพอจะรู้คร่าวๆแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เห็นของนะคะ เพราะว่า พี่ป่องนะคะพี่ป่องที่ทำช่อง พี่สมรชาแนลเนาะแต่ตอนนี้พี่เขาเลิกทำไปแล้วนะคะ เขาไลน์มาพี่เขาไลน์มาบอกพี่อ้อยแต่เช้าเลยนะคะว่าน้องอ้อยพี่ขอ ขัด <laughs> คำสั่งพี่ก็บอกขัดคำสั่งคือพี่อ้อยบอกว่าไม่ต้องส่งอะไรมาให้พี่อ้อยนะคะพี่เขาก็บอกขอขัดคำสั่งน้องนะคะ มังคุดนะคะอันนี้คือมังคุดนะคะ เนาะจริงๆพี่อ้อยก็ไม่รู้นะคะว่ามังคุดตัวนี้เขาส่งมาจากไหนเนาะไม่รู้จะส่งมาจากทางใต้หรือทางไหนพี่อ้อยก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่า เขาสั่งทางออนไลน์นะคะแล้วก็เขาจัดส่งมาให้ นะคะพี่เขาจ่ายตังไปแล้วเขาก็ทาง เจ้าของร้านเขาก็จัดส่งมาให้นะคะมังคุดลูกสวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเต็มลังเลย ลังนี้หลายกิโลนะคะเนี่ย หนักอยู่หนักอยู่นะคะ นุ่มๆด้วยนะคะไม่ได้แข็งกระด้างเนาะมังคุดดีๆนะคะ พี่เขาบอกว่าพี่ป่องบอกว่า พี่สั่งมาทานนะคะแล้วก็ คือของเขาเนื้อดีแล้วก็อร่อยมากนะคะพี่เขาก็เลยคิดถึงนะคะอยากส่งมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ อร่อย <laughs> ไม่อร่อย <laughs> เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองนะคะเดี๋ยวต้องลองเนาะ กล้องพี่อ้อยตั้งสูงไปไหมอ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยขอปรับกล้องนิดนึง พี่อ้อยทำคลิปอยู่หน้าบ้านนะคะมันจะมีเสียงรบกวนบ้างเนาะ เพราะว่า พอดีเพื่อนบ้านเขานั่งคุยกัน <laughs> นะคะคือตอนนี้พัสดุที่ได้มานะคะใส่กล่องแบบนี้พี่อ้อยจะต้องฉีด พ่นด้วยเดตรอผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง นะคะ แล้วก็ค่อยมาเปิดกล่องว่าข้างในคืออะไรนะคะ ทุกอย่างที่ส่งเข้ามาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะพวกกล่องพวกนี้พี่อ้อยจะไม่เอาเข้าบ้านนะคะประเดี๋ยวพี่อ้อยต้อง จะตั้งไว้ข้างนอก จะทานแล้วค่อยมาหยิบไปล้างนะคะ แล้วก็ทานเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเอาเข้าบ้านก็คือเอาได้แต่ผลไม้ที่เข้าไปนะคะ ทุกอย่างจะต้องล้างนะคะ เพราะตอนนี้เราต้องระวังตัวเองด้วยเนาะแล้วก็หลาย ๆ คนนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองดีๆเนาะ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ไม่โอเคมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้หลาย ๆ คนไม่อยากให้ หลาย ๆ คนที่พี่อ้อยรู้จักเนาะ มี เจ็บป่วยหรืออะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองดี ๆ นะคะ พี่อ้อยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องไฮซีนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่อ้อยลืมไป <laughs> พี่อ้อยขอบคุณพี่ป่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ป่องจ๋าขอบคุณค่ะ